คนก็ตีความว่าเป็น
ครับ ผมไม่เคยโดนกระเทยกินแน่นอนครับ
จริงๆรู้จักกับคนนี้ไหมคะ
ไม่รู้จักครับ
งงไหมว่าแบบ เอาอีกแล้วคนยก
ก็งงแต่ก็ยอมรับว่าไม่ค่อยได้สนใจข่าวนี้เท่าไหร่ครับผม
เออ
ครับ
จริงๆทางนั้นเขาบอกมีแบบพยานหลักฐานมีอะไรทุกอย่างเลยนะว่าแบบเคยอะไรทุกอย่าง
จริงเหรอครับผม
เราซีเรียสนะ
ไม่นะครับผมไม่รู้เหมือนกัน
อืมแบบ
เรามีหวั่นๆไหม
ท้ายเอาเขาเอาหลักฐานมาโชว์อะไรอย่างงี้ได้ไหม
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ไม่เคยแบบเจออะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ
งงไหมแบบคิดว่าเขาออกมาสร้างข่าวเพื่ออะไรยังไงอะไรเงี้ย
อืผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็แล้วแต่คนละกันตอนนี้ผมก็กำลัง มีความสุขกับชีวิตอยู่ครับช่วงนี้ครับ
จริงๆเรามีเพื่อนที่เป็นสาวประเภทสองแบบเนี้ยเยอะไหมคะ
จริงๆแล้วก็มีครับผมก็มีแต่ก็ถ้าจะมีก็เป็นคนที่เรารู้จักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าไม่ได้ไปแบบว่าเกินเลยกับ
ไม่คือผมเป็นเพื่อนได้กับทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วผมไม่ได้แบบจำกัดว่า เป็นก็ไม่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วงนี้เหมือนจะโดนแบบทางอย่างเงี้ยออกมาแฉเยอะเรามีนอยไหมคะเคนค่ะ
ก็ช่วงแรกๆก็หน่อยบ้างครับแต่ก็เวลาช่วงนี้ก็มีอะไรทำแล้วก็ละครจะเปิดกล้องแล้วก็เลยไม่ค่อยได้คิดอะไรเท่าไหร่ฮะ
อืมเหมือนก่อนหน้านี้ก็เงียบๆไปตอนนี้ก็มีข่าวมารุมอีกยังไง
ผมว่ามันก็ไม่ใช่ข่าวใหม่อะไรนะครับมันก็เป็น ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าข่าวอะไรดีแต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเอ็ม
ถ้ามีคนออกมาแฉอย่างเงี้ยเราจะแบบจัดการจะแบบว่าบอกเขายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงไม่ได้คุยกับเขาอะฮะก็คงเฉยๆดีกว่าครับผม
แล้วอย่างเอมมี่แม็กซิมก็เหมือนมีพาดพิงมาถึงเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาออกมาขอโทษแล้วครับผมก็โอเค
อ่า ก็คือยืนยันว่ากับคนนี้คือเราก็ไม่ได้
ไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับผมเราก็เป็นเพื่อนรู้จักกันในกองเงี้ยเฉยๆครับ
แต่เหมือนวันนี้เขาก็ชมเราว่าแมนอะไรอย่างงี้
ก็ผมว่าเราก็รู้จักกันในกองอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เคยแบบเจอกันมันก็เป็นเพื่อนกันก็ไม่มีอะไรครับผม
ได้คุยกันกับเขาหรือยังคะ
ก็ไม่ได้คุยครับ
อืมแต่ก็เห็นผ่านสื่อ
ใช่เห็นผ่านสื่ออะไรเงี้ย
ไม่ได้ติดใจอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ติดใจอะไรครับผมว่าเขาก็ดีครับที่เขาออกมาแบบขอโทษอะไรเงี้ยผมว่าเขาก็ มีความรับผิดชอบอะไรเงี้ยครับ
เขาขอโทษเรายังไงบ้าง
ผมไม่รู้ผมอ่านในข่าวเอา
พี่ปิ๊กพรุ่งนี้จะ อีก บอกได้ค่ะว่าพรุ่งนี้วันเกิดเดือนด้วย
เดือนมีวันเกิดเดือน
แล้วถามผมทำไม
เออในฐานะ
ก็
เราเลยข่าวด้วยกันพิเศษไหมเอ่ย
เขาเลยพรุ่งนี้ไง
อ๋อก็ Happy Birthday ครับผม ครับ
จะมีของขวัญพิเศษอะไรให้เขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ยังไม่รู้ครับ
จริงๆพักหลังดูเหมือนห่างๆไปปะคะหรือว่ายังพูดคุยกันปกติกับเดือน
ยังพูดคุยกันอยู่ปะ
ก็คุยกันปกติครับผมก็แบบผมก็ไม่ได้มีอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็เป็นเพื่อนกันครับยืนยันว่าเป็นเพื่อนกันแล้วกัน
สนิทกัน สนิทกันเหมือนเมื่อก่อนไหมคะตอนนี้
ก็ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงแต่ก็เป็นเพื่อนกันครับก็อย่าเอาไป คิดอะไรเยอะแล้วกันเป็นเพื่อนกันครับจบครับ
พรุ่งนี้บ้างพอมีเวลาจะมีแบบไปทานข้าวอะไรกันไหมคะกับแก๊งเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เรา
ไปปาร์ตี้กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็ทำงานครับผม
มีเตรียมของขวัญอะไรไว้บ้างไหม
ยังไม่ได้เตรียมครับผมเพราะยังไม่ว่างเลยฮะ
คิดว่าจะให้ไหม
ก็ดูก่อนแล้วกันครับผม